ไปได้มันมา ไปแสวงหามันมา
น้องมะลิเป็นแมวจรนะคะที่เบล
แล้วก็เป็นความสุขที่มันเหนื่อยหน่าย
เก็บมาเลี้ยง
เพราะอะไรจึงใช้คำว่าเหนื่อยหน่าย
แม่เขาคลอดทิ้งไว้แล้วก็ มีคนเอามาที่โกดังแล้วไม่มีใครเลี้ยงเบลเลยเอามาเลี้ยงเนาะ
เพราะการกระทำเพื่อไปเอาความสุขจากภายนอก มันช่างยากลำบากเหลือเกิน
น้องน่าจะอายุประมาณสักเดือนกว่าๆซนมา
แค่เราต้องการจะพบคนคนหนึ่ง จะได้พูดได้คุยเพื่อสิ่งที่ระบายให้ใจเราเป็นสุข
ก มะลิซ่า
มันก็ยากแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นมาบนเตียง
จะให้ใครสักคนหนึ่งที่พูดดีคิดดีกับเรา
ไม่ใช่เตียงสิบนโต๊ะทำงานค่ะ
และคอย
วิ่งไปเล่นไป
ประคับประคองใจเราในยามที่เราเป็นทุกข์มันก็ยากอีกแล้ว
เด็ก แต่พอเบลเปิด ธรรมะของ
ที่จะไปหาสิ่งนี้ได้
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจิตโต
ถึงจะมีบุคคลผู้นั้นอยู่ใกล้ๆก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกเวลา
น้องหยุดทันทีเลยค่ะแล้วก็
เขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่ไม่มีอะไรเป็นทุกข์ซะเลย
มานอนฟังอย่างที่เห็นเลย
ไม่ใช่เป็นเทวดานางฟ้าที่ไม่มีความทุกข์กายทุกข์อะไร ที่สามารถจะช่วยเธอพูดช่วยเธอได้
ขอโมทนาด้วยนะลูกนะ
คิดช่วยเธอคิดช่วยเธอ
โมทนากับมะลิด้วยนะคะ
ระบายความรู้สึกที่เธอต้องการจะออกไปและรับรู้ทุกอย่าง
มะลิเก่งที่สุดเลย เป็นบุญของหนูนะลูก
นั่นก็เป็นเรื่องที่ยากที่เธอจะหา ให้ได้พบ
นะคะ บุญของหนู
ความสุขอื่นๆนะเธอไปเอามันมาได้ ถ้าอยากต้องการจะกินถ้าเรายังเท้าเรายังเดินได้เราก็ไปเอามันมาได้
เป็นกำลังใจให้เบล
ทรัพย์เรามีเราก็ซื้อได้
เลี้ยงมะลิ ให้ดีที่สุดด้วยนะคะทุกคน
ความสุขอื่นๆเยอะแยะมากมาย ไอ้นั่นเป็นการลงทุนที่ใช้เวลามากเสียเวลาเยอะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้อะไรเป็นความสุขอันแท้จริง คือหมดแล้วก็ต้องทำอีกหมดแล้วก็ต้องหาอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสุขที่เธอคิดว่าถ้ามีใครสักคน เข้าใจตัวของเธอ
นอนกอดโทรศัพท์เลยอ่ะ
รับรู้ปัญหาที่เธอมีอยู่ ฟังเธอพูด ฟังเธออธิบาย เป็นเพื่อนสามารถที่จะไปกับเธอในทุกสถาน และไม่มีวาจาหรือการกระทำแม้สักน้อยนิดที่ทำให้เธอขัดข้องหมองใจถึงบุคคลผู้นั้นจะรักเธอมากเพียงใดแต่ก็ไม่สามารถจะทำตามที่ใจของเธอต้องการได้ทั้งหมดถูกไหม แล้วก็ไม่ทุกเวลา ไม่ใช่ทุกสถานที่ เพราะเขาไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่นางฟ้า ถึงจะมีเทวดานางฟ้าเป็นเพื่อน และเป็นที่รักของเธอ แต่เธอก็ไม่สามารถจะเอาใจของเธอสัมผัสท่านเหล่านั้นได้ทุกเวลา บางคนอาจจะมีกำลังอภิญญา ทำได้แต่ก็ไม่มีโอกาสที่ได้ทำทุกครั้ง ทั้งๆที่ก็ทำได้ ยิ่งเราส่วนใหญ่ทำไม่ได้ จะให้เทวดานางฟ้าองค์ใดองค์ที่เคยเป็นเพื่อนเราเคยเป็นบุคคลที่เรารักมากเขาจะมาคอยอยู่ใกล้ให้เธอแสดงตัวเห็นตลอดเวลาเมื่อยามที่เธอทุกข์ เห็นสิ่งที่สวยงามเพื่อคลายความทุกข์เศร้าหมองของเธอ เพื่อพยายามจะบอกสิ่งที่เธอกำลังทุกข์อยู่ในทางออกในอนาคตเบื้องหน้า หากว่าเธอมี เธอคงจะสบายใจมากจริงไหม มีเทวดาหรือมีนางฟ้าสักองค์หรือท่าน อยู่ใกล้ตัวเราตลอดเวลา เธอต้องการจะเห็นก็เห็นสว่างจ้าสวยสดงดงามเธอคลายทุกข์แล้ว เห็นของสวยของงามก็คลายทุกข์แล้ว ยิ่งได้รับวาจาอันไพเราะชุ่มชื่นใจยิ่งหมดทุกข์ใหญ่ แต่จะมีไหมล่ะ ที่เขาจะมาอยู่กับเราอย่างเนี้ย แล้วก็แสดงสิ่งนี้ให้เธอได้เห็นตลอดเมื่อเธอต้องการ มนุษย์ไม่ต้องพูดถึง ถึงจะมีมนุษย์คนใดคนหนึ่ง ที่มีใจให้กับเธอท่วมท้น ก็ไม่สามารถที่จะกระทำดุจดังเทวดานางฟ้าได้ เพราะมนุษย์มันยังมีกรรม มนุษย์ยังมีขันธ์ห้า มนุษย์จะมีความแปรปรวนไปตามธาตุขันธ์แต่เทวดาท่านไม่มีร่างกาย นางฟ้าท่านไม่มีร่างกายเหมือนอย่างเราไม่มีวิบากกรรมที่เป็นอกุศลมีแต่กุศลกรรม จิตของท่านมีแต่ความโปร่งสบาย พร้อมที่จะให้ความสุขแก่เธอได้ทุกสถาน ทุกเวลา แต่ท่านก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงกระทำตามที่ใจท่านอยากจะทำให้กับเราได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีเทวดานางฟ้าองค์ใด ประสงค์ที่จะกระทำอย่างนี้กับเรา มี เยอะด้วย ท่านผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเราที่เป็นเทวดานางฟ้าก็อยากจะทำอย่างนั้น ท่านผู้เคยเป็นเพื่อนของเธอเป็นที่รักของเธอไม่ว่าจะในฐานะใดๆก็อยากจะกระทำสิ่งนี้ให้เธอมีความสุข แต่ท่านก็ไม่สามารถจะก้าวเข้ามาใน สิ่งที่เธอเป็นอยู่